สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นแซ่บนัว พ้อกันอีกแล้วคลิปนี้ เป็นคลิปช่วงระยะเวลาหิวข้าว การกิน การอยู่ การไป การมา ก่อนสิเดินทาง เขาว่ากองทัพเดินด้วยท้อง แต่ว่าทีมงานนี่บ่แม่นกองทัพเดินด้วยท้องเด้
เดินด้วยแจ่ว แจ่วส้ม
ป๊าด พี่น้อง
บ่อยากเรื่อง
ช่องนี้ยายจื้นแซ่บนัวพี่น้อง ให้พี่น้องเห็นเต็มๆ เลย
ก็เลยคุยให้
ยังถือยัง ป๊าด ว่ามันค้อนตีหมา ว่ามันค้อนตอกลิ่ม ป๊าด ฝั่งนั้นก็เอาแล้วกัน ย่านผู้ใดกิน ย่านผู้ใดญาติกิน
พวกใหญ่หมดไหล เอามาถือไว้เดี๋ยวจะกิน
อย่าถิ่มลงหันนะดูกเด้อ
ไปยังอ่ะ
โอ้ แหะเลย มันแหนดูกได้หมาทุกมือข้างๆ
โอ้ย บ่ ก็บ่ถึงปานนั้นล่ะ
บ่ ข้างๆ เอาไว้ว่าเจ้าเลย
ข้างไหน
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 ข้างซ้าย ข้างขวา
ข้างกำแพงเห็นไหม โอ้ยเนาะ คิดดิ คิดว่าเจ้าของมันเขาเว้าที่มันนี่
จักละ
ข้อยมักครับนี่ อย่าถิ่ม อย่าถิ่มกระดูกไว้นั่นเด้อ หมามันแหนดีดีว่าซั่น พี่น้อง หมามันแหนดีดีอยู่ ผมว่าก็คือพ่อ
ไปก็บอกว่ากินหน่อยอะไร พอมึงเอามาแห้งแห้งลงข้างมา พอถิ่มกระดูกไก่ลงไป
ยังไง
ถิ่มแล้วกระดูก
ข้อยว่าก็คือพ่อว่าอันหมามันแหนกระดูกนี่
แต่สิเว้าเฮ็ดหยังเลย
ว่าคิดก่อว่าอีกนะ
ไปก็คือพ่อ บ่ได้บอกว่ามัน
บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าไผเด้อ
บ่ได้ว่าไผ
แต่ว่ากระดูกไก่มาต้มไก่มาทอด ข้อยกินแล้วข้อยก็ถิ่มลงหั่น ยิน
มีหยังติ
หมาแหนกระดูกไก่ บัดนี้มาพ้อกระดูกหมู นั่นหมาแหน โอ้ บ่คิด นี่แล้วเขาว่าบ่กินแบบดอก ขอโทษได้ โทษได้หลาย
บ่เป็นไร
บ่ได้ว่าให้เจ้าคนหรอก ว่าเจ้าคนหรอกหมา บ่ได้ว่าให้เจ้าหรอก บ่ได้ว่าให้หมา บ่ได้ โอ้
เศร้าซักกันมันเว้ายาก
เว้ายาก
ข้างปาก
ขอโทษ หมาบ่สิว่าให้พระบ่ดอก
บ่เถียงผู้ใดตอนกำลังหิวนี่ บ่เถียง บ่เถียง
อุ้ย เอาใหญ่ไปเงี้ยย่อยเงี้ยย่างพี่น้องเอ้ย หิวข้าว เออ กินแล้วก็สิได้เดินทางไปทางอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง ไปทำงานตัว มีงานทำ เฮาต้องทำงาน
เอาหักกันแล้วก็
กระดูกมือสองพอดี เทียบตัวเทียบแล้วเธอเนี่ย
แซ่บเลย
ยังเนี่ย พระอนุชาตินี่ หรือพระบิดา
พระบิดา
สิได้เฮ็ดกับกล้องอยู่ กับกล้องตัวหนังสือมันบ่ปีนทางแหม ตั้งค่ากล้องใหม่เนาะ เวลาเฮาถ่ายสิได้อยู่ แต่เวลาเฮาถ่ายหน้าทางนี้มัน
ให้หมอมา สมุนไพรใส่นี่ โอ้ สมุนไพรใส่
เอากิน บุ้ย น่ากินมื้อนี้พี่น้อง ย่างหัวหมูอ้วน นึ่งหัวหมู
อึ่งก็ยังเลย
อึ่งก็มีพี่น้อง
เออ พาพี่น้องเบิ่ง
พาพี่น้องไปเบิ่งอึ่งก่อน บ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่ เพราะว่าท่าน ตอนนั้นก็บ่ทันได้วางแผนกันว่าผู้นั้นสิอยู่จังใด ไปจังใด มาจังใด บัดนี้มาตกลงกันพี่น้อง บัดนี้เพิ่นเอาอึ่งมาให้ บ่แม่นเฮาสิได้เอาใส่ถุงเมือบ้านบ่น้อบาด เอา ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ มักกินต้มกินแกงกินอ่อม
จ้ะ ฝาก ยาย
ฮะ
ยาย
จ้า จ้า
อัน ฝากช่องโลกของเผิ่งแหน่เด้อ
จ้า
พี่น้องก็ได้ฝากช่องโลกของเผิ่งแหน่เด้อครับเด้อ
จ้า ให้พี่น้องติดตาม
เข้าไปกดกระดิ่ง กดอันไลค์ กดแชร์ให้แหน่
จ้า
โลกของเผิ่ง
เพลงก็มีเด้ เพิ่นมีเพลงเด้
เออ ว่าให้ฟังแหน่
ยังไง
คิดอยากกินลาบหมู
บุ้ย
เลยไปซื้อข้าวคั่ว พอได้บักถั่วกับแตงกวา ย้อนคนขายมันซี้ซั้วเดมาให้เฮามัว ก้อยขมๆ แล้วก็เอาไปคั่วกินนัวๆ กับผักบัว เมาซ่าแล้วนั่งหัวกินผู้เดียวกับหมู่ตัว จักบักถั่วหรือแตงกวา หัว หัว
เอ๊ะ ก่อนรับก่อนดี คุ้นๆ หูตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยเด้
อุ้ย คือบอกว่าก่อนลำเฒ่า ก่อนลำใหม่ด้วย
ใหม่อยู่บ่
ใหม่ๆ เลยเด้ พอจะได้หมื่นวิวนี่แหละ
โอ้โอ้ ดี
ฝากด้วยนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณ
ครับ ฝากโลกของเผิ่งครับผม
ติ๊กต็อกก็มี เพจกะโหลกของเผิ่ง ติ๊กต็อกกะโหลกของเผิ่ง
จ้ะ
ยูทูบกะโหลกของเผิ่ง ฝากนำผู้ใหญ่
ไม่ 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 ไม่
คือผมก็
พระบิดา พระบิดาตายแล้ว วันที่ได้กินขี้แท้
ยังเกาะ
พระบิดาตายแล้ว
เป็นยังล่ะ
วันที่ได้กินขี้ใส่เหนียว
ก็เอาหน้ามาล้าง เอาหยังเกาะ เอาเยี่ยวมาล้างหน้า
เออ
โอ้ยเนาะ
ตื่นยามเช้าสิได้เยี่ยวไผเนาะมาล้างหน้า
เอ้า มันสิได้กินติ วิธีกินกล้วยบ่ เฮ็ดให้เบิ่งหน่อย
ฮะ
วิธีกินกล้วยนี่
อ้าปากแล้ว
บ่แม่น <laughs> มันต้องเบิ่งว่าอายุกินจังได๋แบบจังได๋น่ะ
อ๋อ โอ้ย กินกล้วย <laughs> บ่ยากเด้
เออ เอา อายุ
ปอกเปียกได้ อายุหยังเนาะ
เออ เออ
อายุเป็นแค่ตัวเลข
เออ อายุ 1 ปีเขาจะกัดยังไง อายุ 10 ปีเขาจะกัดยังไง กัดกล้วยน่ะ
โอ้ เนี่ย
เอา
เด็กน้อยมันกัดบ่เป็นเด้ มันมีแข้วบ่
เออ
มันก็จะอมหูด
<laughs>
อันนี้เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิง เอาหมู่ เอาหมู่ ก็ผู้หญิงกับผู้ชายก็มีกันนะ เด็กน้อยก็ได้
กินเบื่อเนี่ย
นี่เหมือนกันนะ นี่แต่ผู้หญิงมัน
กระเทยกิน กระเทยกินกล้วย
ลักษณะเดียวกันกับผู้หญิงนะ โอ้ย บ่ได้กินง่ายดอกกล้วย
โอ้ มีแข้วว่ะ
ถอดแข้วปลอมออกกัน
คันแฮงบ่ได้แข้วปลอมสิหลุด ไม่เพิ่งแล้วว่ะ
ดีแต่บ่มีแข้วปลอม
ปานนั้น
ไม่ใช่กินจังว่าจะมีแข้วปลอมนำเขาอยู่นี่
ปานนั้นน่ะ กินนั่น กินหมากส้ม โอ้ย เจ็บแข้ว เจ็บแข้วคนนี้ แข้วปลอม เจ็บแข้ว เจ็บหม่องใด
มันอยากคนหัวแข้วปลอมเนาะ
บาดนี้ มันเป็นนั่น เฮียนเป็นหญ้านะ
เออ
มุงหญ้าล้างแปรงฟันยามเช้าอะ เออ เก็บไว้
ไผหญ้า
ลืมข้าวหมาใส่กันอยู่ตาราง ได้ค้อนลงไปไล่ฆ่าหมาบัด ฆ่าแข้วปลอมกูดิ ฆ่าแข้วปลอมกูดิ
เออ
ไป หมามันญาดกระดูกกัน ก็เบิ่งแข้วปลอมนี่มีหยาคือเขา สุกกับโลด เก่งขนาดซุ่มใส่แข้วปลอม ห้องนี้นี่
เออ เขาเจ้าเคยใส่ดิ โอ้ ตาย ตาย ตาย
ลมทับสันซะเนาะ
อิ่มแล้วตัวมัน
เออ
ไอ้ เป็นไง
กำลังเดินทาง
บ่
จะจบแล้วไหม
ยังบ่ทันได้สิ้นสุดการเดินทางเลยสิ
ยัง โอ้ ไปไป
ยังอีกโดนวะ
อิ่มหัว
หัวยังหัวทุกวันบ่
หัวทุกวัน
คือน้องบอกว่า
แม่น ความจริงเลยทีเดียว
หนึ่งไว้ให้เป็นตัวได้เลย
มีแต่หัว
เบิดแล้วตัวมัน ตัวมันเบิดแล้ว
หัวของหัว บ่ถือไว้บ่ได้กิน
ไปเฮาไปหาให้กันงานไป
เฮ็ดหยังอะ
ใช่อะ
ปากกันแถว พอกัน
เมื่อเดินทาง
เดินทาง
ย่างบ่ย่างเด้อ
คือเอาดีกว่า
ปวดขา
ตัดผมแล้วเป็นสาวครับจนคนละสะบัดบอก
ตะกี้เอิ้นพ่อ แต่พ่อแม่เอิ้นอ้าย หางแข็งเอาไว้
อ้ายปู
ไอ้เติ้ล
โอ้ย
เติ้ลตัดตัดทางไหนวะทางไป
กินกันอะไรกันสู้กัน เอาไผสิมาเมี้ยนบาดเนี่ย ฮะ กิน เออ กินข้าวลา กินข้าวแล้วบ่มีไผเมี้ยนบาดเนี่ย เอา
อิ่มเอ้ยอิ่มก่อน รีบไปดูละครโขนหนัง
เออ
ทิ้งสำรับกับข้าวไว้รุงรัง
เออ
ใครอิ่มทีหลังต้องล้างชาม
เออ
การเฝ้าเอาเปรียบกันอย่างนี้ มิดีเนาะเจ้า กูได้จำได้คักเกิดไว้ ประมาณนี้กูจำได้เลย
เออ
ยัง
อิ่มก่อนดูละครโขนหนังนะ
โอ้
จำได้ป่ะเจ้า
บ่
น่ะ เห็นบ่
ข้อยก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อซ้ำ ข้อยก็เลยจำบ่ได้
โอ้ย ย่านมันตายไปว่าสิเอาอึ่งไปนำ
มึงว่า
สองสามมื้อพุ้นเนาะ สิได้เมือ
เขาบอกคันมันมีกำลังดีๆ ใส่บ่ตาย
เอาทรายใส่ลงไปมันบ่
ใช่ ใช่ ใส่ ใส่ยังวะ
ถุงเด้ ถุงเขียว แต่ว่าก็เอาทรายใส่จังซี่แหม เอาทรายโพะไว้
เออ
แล้วก็เฮาก็หาหยังกะลัง หาอันหยังบ่ให้มันอันนั้นออก เฮ็ดจั่งใดน้อ
ใส่ถุงปุ๋ยแหล้ว
คิดอยากได้ แต่ว่าหังบ่มีปัญญาที่สิเอาเมือ เพราะว่ามันอีกอยู่สองสามมื้อพี่น้องจั่งสิได้กลับบ้าน ส่วนสิฮอดบ้านก็ย้านมันตาย เป็นจั่งซั้นตั๊ว ก็เลย
แล้วก็เริ่มเหี่ยวๆ เลย
เหี่ยวแล้ว ใส่เบิ่งดู ใส่เบิ่งอีกเด้อ
โอ้ยเนาะ <laughs> มาวนเวียนอยู่นี่ใกล้ๆ ดีอยู่ดีดี
บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายโดน
เอากล้องใหม่กำลังขยัน กำลังให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ เออ เพิ่นก็ยังบอกเด้ ขยันถ่ายคลิปนะเด้ เปิดช่องใหม่เพื่อจะให้พี่น้องได้ติดตาม
เนี่ยเพิ่นก็ฮู้จักอยู่ดอก
แต่ว่ายังบ่เปลี่ยนเรานี่แหละติ
ดูว่าดูเลย
ก็เป็นตัวของตัวเองซะเลย
เอา ถือว่าคลิปนี้เฮฮาปาร์ตี้ เฮฮาพาม่วน หรือว่าช่องยายจื้นแซ่บนัว ช่องยายจื้นแซ่บนัว ต้องให้พี่น้องเห็นการกินข้าว หรือว่าการเฮ็ดกับข้าว สิมีมาเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
สิมีมาเรื่อยๆ อยู่ให้พี่น้องติดตามชม
เอาบักกวนมานำซะ
ฮะ
บักกวน
ไผบักกวน
ผู้เมี้ยนพาข้าวแล้ว
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
บักกวนเนี่ย
เออ
มันคือเก่งแท้
ง่ายเก่งบ่เก่งดอก ยามเขาอิ่มลุกขึ้น มันสิยุ่งสิ
โอ้ โอ้ย หมาตัวนั้นน่ะ
แล้วก็หมาดอก ไว้นี่ยังมักเลยมันเนี่ย
มันเรียกจานหลอน งุ้มปั๊บ งุ้มปั๊บ
เอาก็กินแล้วกับเมี้ยนตัว ผู้เฒ่าผู้บอก
เออ เมี้ยน เมี้ยน เมี้ยนบัดนี้
ก็ได้เกิดรุ่นเมี้ยน
บักตา
อ้าว แล้วน้องก็สิเมี้ยนดอก
เออ เมี้ยนช่วยกันนี่แหละ เดี๋ยว เมี้ยนต่างหากเลย ล้างต่างหากเลย
เมี้ยนมีตรงมากินอีก
เชื่อไปนำเฮาบ่
ไปนำกัน
เออ เพราะว่าของอยู่คันนั้นเนาะ
ของอยู่คันนั้น
คันขนขึ้นคันนั้นคันนี้
คันนั้นก็ไปนำกัน
ไปนำกัน
ขึ้นไปคันไหน
นี่สิไปคันไหน
เอาสิเดียว
เอาไหน
ไปคันโตน่ะ
เออ เอา ให้พี่น้องเบิ่ง
ให้พี่น้องเมี้ยนพาข้าวก่อนเนี่ย
จ้า ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมจัก 10 นาที หรือ 10 กว่านาที ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 คลิปเริ่มต้นของช่องยายจื้นแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าคอยชมคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณา คันมีสื่อโฆษณาเข้ามา ช่วงนี้ทางยังบ่ทันได้สร้างรายได้ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเรื่อยๆ เพื่อว่าเป็นกำลังใจของยายจื้น .com หรือว่าช่องยูทูบยายจื้นแซ่บนัวเด้อพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ พบกัน
อบต. ไฟนำแน่ เออ
อบต. ไฟนำ
อบต. ไฟนำ
จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ ก่อนจากกันเสนอภาษาอีสานวันละคำให้ฟังกันนะคะ วันนี้เสนอคำว่า
จักแล้ว
จักแล้ว จักแล้วหมายความว่าจังได๋
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย
เออ
จักแล้ว
นั่นแหละพี่น้อง ภาษาไทย ภาษาอีสานวันละคำ เอา จบไว้ส่ำนี้ พบกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า
ว่าออกแบบไว้หา